แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป้ามวยไทยพาไปดูหวย ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่เลขอาจารย์ไม้เอก เลขนาคา แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก มีนา หกหก เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น หก เด่น ห้า ฟัน หก ชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ หนึ่งหก หกเจ็ด ห้าเจ็ด และห้าแปด ชุดสามตัวงวดนี้ให้เน้น หนึ่งห้าหก เม็ดเดียวอัดหนักๆ งวดนี้ให้ หนึ่งห้า ห้าสาม และหกเก้า ชุดระวังเบิ้ลให้ระวัง หกหก แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์ไม้เอก เลขนาคา ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขสายด่วนวงใน เจนุก บารมีมหาเฮง แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก มีนา หกหก ชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้ สี่หนึ่งห้า แปดสามห้า เก้าหกห้า และหกแปดห้า ส่วนชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ หนึ่งห้า สามห้า หกห้า และแปดห้า แนวทางเลขเด็ดจากเจ๊นุก บารมีมหาเฮง ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้เลยค่ะ ใบนี้เป็นเลขอาจารย์พอนครนายก แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก มีนา หกหก เด่นบนงวดนี้ให้เด่นสาม เด่นเก้า ชุดสามตัวงวดนี้ให้ หกสามสอง และ เจ็ดสามแปด ชุดสองตัวบนงวดนี้ให้ สามสอง สามสี่ สามเจ็ด และ สามแปด ชุดระวังเบิ้ลให้ระวัง สามสาม ส่วนชุดล่าง เด่นล่างงวดนี้ให้เด่นห้า เด่นแปด ชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้ หนึ่งแปด สองแปด ห้าแปด และ เจ็ดแปด ชุดระวังเบิ้ลให้ระวัง แปดแปด แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์พอนครนายก เลขนำลาภอาจารย์อูบางบอน แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก มีนา หกหก เลขเด่นงวดนี้ให้เด่นสาม รองสี่ และเจ็ด ชุดสามตัวงวดนี้ให้ สามสี่เจ็ด สามแปดห้า สามเก้าสี่ สามสองเจ็ด สี่ห้าแปด สี่เก้าหก สี่สองเจ็ด สี่สามศูนย์ เจ็ดสองแปด เจ็ดสี่เก้า เจ็ดหนึ่งหก และ เจ็ดหกสี่ ส่วนชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และ เจ็ดเก้า ชุดระวังเบิ้ลงวดนี้ให้ระวัง สามสาม สี่สี่ และ เจ็ดเจ็ด แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์อูบางบอน ใบนี้เป็นเลขชุดเต็มหนุ่มราชเทวี แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก มีนา หกหก ชุดสองตัวบนงวดนี้ให้ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และ ศูนย์ห้า ส่วนชุดสามตัวเพียงแค่นำเลขเจ็ด เลขแปด และเลขศูนย์ มาใส่ข้างหน้า ก็จะเป็นเลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ ชื่นชอบตัวเลขก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ได้เลยค่ะ ใบนี้เป็นเลขเด่นเทพบัญชา แนวทางรัฐบาลไทย เด่นบนสามตัวมาหนึ่งตัว งวดนี้ให้เลขสาม เลขห้า และเลขแปด สามตัวมาหนึ่งตัวแน่นอน ถัดลงมาจะเป็นเลขชุดสองตัวบนล่าง ชุดที่เน้น สองตัวบนล่างงวดนี้ให้เน้น หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สามสอง สามสี่ สามห้า และ สามเจ็ด ส่วนชุดเต็มจะอยู่ตรงกลางนะคะ ชื่นชอบตัวเลขก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ได้เลยค่ะ แนวทางเลขเด็ดจากเลขเทพบัญชา ชื่นชอบตัวเลขก็พิจารณานำไปลุ้นกันได้เลยนะคะ ใบนี้เป็นพระเอกตัวจริง แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก มีนา หกหก เด่นบนงวดนี้ให้เด่นห้า ชุดสามตัวบนงวดนี้ให้ สองห้าหก และ สามห้าแปด ชุดสองตัวบนมี ห้าห้า ห้าหก และ ห้าแปด ส่วนชุดล่าง เด่นล่างงวดนี้ให้เด่นสอง ชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้ สองสาม สองหก และ สองเก้า แนวทางเลขเด็ดจากเลขพระเอกตัวจริง ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้เลยค่ะ ปิดท้ายกันที่ใบนี้ค่ะ เริ่มจากแถวบนสุดก่อนนะคะ เลขอาจารย์สหทรัพย์ เลขเด่นงวดนี้ให้เด่นแปด เด่นสอง ชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า สองสาม สองหก และสองเจ็ด ถัดลงมาช่องกลางจะเป็นเลขที่เด็ดโป๊ยเซียนตะเคียนทอง งวดวันที่ สิบหก มีนา หกหก เลขเด่นงวดนี้ให้เด่นศูนย์ เด่นสาม ชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สามสอง และสามเก้า ถัดลงมาข้างล่างสุดจะเป็นเลขเป่าตุง งวดวันที่ สิบหก มีนา หกหก เลขเด่นงวดนี้ให้เด่นเจ็ด เด่นหนึ่ง เด่นสี่ และเด่นแปด ส่วนชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่สอง สี่หก สี่เก้า แปดสอง แปดหก และแปดเก้า และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดเลขดัง จากหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอในคลิปนี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปพิจารณา นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ด จากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ